คือขึ้นเครื่องครับ มันโคตรสวยครับ เฮ้ย โอ้คาซ่า ลาพิน ผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ สำหรับที่นี่นะครับ มาสายๆคนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราเดินกลับไปที่นั่งนะครับ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปกินกาแฟตอนเช้านะครับ ก็ที่เชียงใหม่ก็จะมี ร้านค้าสไตล์แคมป์ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้จะเป็นร้านหนึ่งที่ผมดูในรีวิวแล้ว แล้วก็อยากไป พอดีนัดเพื่อนไว้ด้วยนะครับ คนหนึ่งเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะครับ ไอ้ยา ADV ด้วย
ที่แรกจะมาคนเดียวฮะ
<laughs> แฟนจะไปด้วย
เมี ยลูกมาตัวเฉย
เดี๋ยวไปกดตังค์กัน
เออ จะไป
สำหรับ ร้านที่เราจะไปนะครับ ชื่อ WTF Coffee Camp นะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นสไตล์แคมป์จริงๆเลย มันจะอยู่ แถวแถวโป่งแยงนะครับ เลยทางเข้าม่อนแจ่มไปนิดนึงนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะไกลแค่ไหนนะครับ ก็ยังไม่เคยไป เดี๋ยวจะลอง หาทาง GPS ไปเรื่อยนะครับ วันนี้อาจจะช้าหน่อยเพราะว่า มีแต่ที่จับมือถือแต่ว่าลืมเอาตัวหัวมันมา ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆขับไป ร้านก็จะเป็นแบบออกแนวน้ำตกเนี่ยนิดๆนะครับนี่ฮะ สวยครับ เดี๋ยวเราเปิด GPS ไปเลยกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องไปกันนะ ช่องที่จะพาทุกคนออกไปเที่ยวหาสิ่งใหม่ๆ สำหรับทริปนี้ ผมได้นัดเจอกับเพื่อนไว้คนหนึ่งครับ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ เพราะว่าเพื่อนของผมพาครอบครัวติดมาด้วยแหละ พร้อมด้วยรถ ADV 350 ตัวใหม่ ทำเอาผมละอิจฉาละครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมค่อยๆซื้อละกัน สำหรับวันนี้อาจจะเป็นทริปแรกเลยก็ว่าได้ ที่ผมออกทริปในตอนเช้าๆวันอาทิตย์ เนื่องจากว่าเดือนนี้ผมไม่มีเวลาออกไปแคมป์เลยละครับ ทำให้ผมคิดไอเดียขึ้นมาได้ว่า งั้นเราไปจิบกาแฟในสถานที่สวยๆ สักร้านในเชียงใหม่ แบบนี้ใช้เวลาเดินทางไม่มาก จะดีไหม แต่ ตอนที่หาร้านตอนแรก ผมก็เพิ่งมาสังเกตว่าร้านกาแฟในตัวเมืองเชียงใหม่น่ะเยอะมาก ถึงมากที่สุดเลยล่ะ ทีนี้ก็เลยว้าวุ่นกันเลยครับ แต่ไหนๆก็จะลองแล้ว ก็คัดเอาที่น่าสนใจก่อนละกันนะ นี่จึงเป็นที่มาของการลองในครั้งนี้ครับ สำหรับร้าน WTF Coffee Camp ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริม เราจะใช้เส้นทางเดียวกับม่อนแจ่มนะครับ แต่ว่าพอถึงทางแยกขึ้นม่อนแจ่ม เราจะใช้ทางตรงไป อีกประมาณ 3 กิโลเมตรก็จะถึงที่หมาย มันใช้ระยะทางน้อยกว่าการขึ้นไปกินร้านกาแฟที่ม่อนแจ่มนะครับ โดยในทริปนี้เราจะใช้ระยะทางทั้งหมด ตั้งแต่จุดนัดพบกับคุณโน้ต ประมาณ 37 กิโลเมตรได้ครับ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางทั้งหมด 53 นาที ส่วนเส้นทางจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ ขี่รถขึ้นมาได้ไม่นาน เราก็จะผ่านน้ำตกแม่สา ซึ่งก็อยู่ซ้ายมือของเรานะครับ เราก็ขับรถไปเรื่อยๆ ชมธรรมชาติทั้งสองข้างทาง สำหรับอากาศนะหรอ วันที่เราไปนะครับ ก็จะอากาศเย็นตลอด จนตอนแรกคิดว่าจะร้อนด้วยซ้ำ แต่พอขี่ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าอากาศเย็นขึ้น เริ่มหนาวแล้วสิ หลังจากขี่ขึ้นมาได้ประมาณ 20 นาที ผมรู้สึกหนาวขึ้นมาทันที เพราะว่าผมไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาด้วย ตอนแรกก็คิดว่ามันจะร้อน แต่ที่ไหนได้ หนาวจริงๆ แต่ก็คงต้องอดทนไปนะครับ เพราะว่ามาขนาดนี้แล้ว คงไม่กลับไปเอาเสื้อกันหนาวล่ะ มาชมบรรยากาศสองข้างทางกันดีกว่านะครับ ซึ่งสองข้างทางก็จะมีร้านค้าของชาวบ้าน คอยขายของต่างๆ บางทีก็จะเป็นสตรอเบอรี่บ้าง ของป่าบ้าง สลับกันไป แต่บางครั้งก็จะมีร้านอาหารข้างทาง ซึ่งร้านอาหารแต่ละร้านนะ อร่อยมากเลยเส้นนี้ ถ้าใครยังไม่เคยลองก็ขอแนะนำเลยละกันครับ มาถึงตรงนี้เราก็ใกล้ทางเข้าม่อนแจ่มแล้วล่ะครับ
นี่นะครับคือทางเข้าม่อนแจ่มนะครับ
ซึ่งทางเข้าม่อนแจ่มจะอยู่ขวามือ แต่เราไม่เลี้ยวนะ เราต้องตรงไปนะ ถ้าเราเลี้ยวเราก็จะไปผิดทางทันที ซึ่งเราจะตรงไปอีกประมาณ 3 กิโลเมตร ก็จะถึงแล้ว แต่ผมดันลืมเอาที่เสียบ GPS มา ก็ไม่รู้ว่าอีกนานไหมกว่าจะถึง ได้แต่ดูป้ายสองข้างทาง ซึ่งผมก็ได้แต่เดาละครับ ไม่รู้ว่าถึงเมื่อไหร่ ผมก็เลยลองจอดหาดู ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า มาถึงตรงนี้เราก็ขอจอดเปิด GPS ดูก่อน เพราะว่าทางนี้จะเป็นทางไปบ้านผานกกก มันก็คือโป่งแยงนั่นแหละ แต่เลี้ยวขวาถ้าตรงไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นอำเภอสะเมิง
อันนี้มันเป็นโป่งแยงอีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่ามันร้านมันอยู่ในรีสอร์ทชื่อว่ากังสดา
หลังจากพูดคุยกับคุณโน้ตได้สักพัก ผมก็ให้คุณโน้ตนำละกัน
แล้วเข้ามาที่ตรงไหนครับ
เพราะว่าคุณโน้ตยังมีคุณจิ๊บคอยถือโทรศัพท์ให้ เดี๋ยวเราตามคุณโน้ตกันเลยครับ
สรุปว่ามาผิดนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปตรงนี้อีก
ขี่รถขึ้นมาจากทางแยกไม่ถึง 5 นาที พวกเราก็ถึงทางเลี้ยวซ้ายเข้ากังสดารีสอร์ท ซึ่งที่รีสอร์ทแห่งนี้ก็คือร้าน WTF Coffee Camp นั่นเอง หลังจากขี่เข้ามาทางซอยเมื่อกี้ ผมก็รู้สึกว่ารีสอร์ทด้านในซอยนี้เยอะเหลือเกิน ปกติแล้วผมไม่เข้ามาที่นี่นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้หลงเข้ามาได้ยังไง แต่ว่าหลังจากที่เข้ามาก็รู้เลยว่ารีสอร์ทสวยๆที่โป่งแยงมีโคตรเยอะเลย สงสัยผมอาจจะต้องไปนั่งหาข้อมูลเกี่ยวกับโป่งแยงให้มากกว่านี้ จะได้รู้เกี่ยวกับสถานที่สวยๆ แล้วก็ร้านกาแฟที่บางคนก็ยังไม่เคยรีวิว มาถึงตรงนี้พวกเราก็ใกล้จะถึงกันแล้วล่ะครับ ก็ไม่รู้ว่าเวลามันเร็วหรือว่าเราขี่รถเร็วกันแน่ เพราะว่าสองข้างทางที่เราขี่มารู้สึกสดชื่นตลอดเส้นทางเลย ตอนนี้เราก็ถึงเส้นทางที่ใกล้จะถึงแล้ว มาดูกันว่า กังสดารีสอร์ทจะเป็นยังไง
ว้าว อย่างสวย โอ้โห เอาเฮ้ยเข้ามาก็ว้าวแล้วว่ะ มันสวยนะ
เอาลง
เนี่ยครับถึงแล้วครับทุกคน ที่ WTF Coffee Camp นะครับเดี๋ยวเราลองไปข้างในกันครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วทางเข้านะครับ บัตรตะใดครับผม
80 บาทครับผม
80นี่ไปแลกเครื่องดื่มได้ก่อน
ครับเอาไปเป็นส่วนลดในร้านคาเฟ่ได้เต็มจำนวน80 บาทเลยครับผม
อ๋อ
ส่วนต่างลูกค้าก็จ่ายที่ร้านได้เลย
ตักใจนะนี่ครับอันนี้คือ บัตรนะครับก็80 บาทต่อคนนะครับเด็กเขาไม่คิดนะครับแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเอาไปเป็นค่าเครื่องดื่มได้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเครื่องดื่มที่นู่นมีอะไรบ้างนะครับ
นั่งนี้ก็ได้
จะไปซื้ออะไรดีวะ
เอานั่งถ่ายรูปเหรอ มันมาจากอย่างว่า
ก็นั่นอ่ะ
the fuck กัน
เนี่ยอันนี้โคตรสวยเลยเนี่ย เฮ้ยจริงๆถ้ามาหนาวเล่นน้ำมาหน้าฮ้อนได้นะวะ
หนาวอยู่เนาะ
ตอนนี้บ่ไหวเว้ยตอนแรกมาฮ้อนอยู่นะ
Waterfall
อ้าวแล้วตกลงเข้าร้านไหนวะเนี่ย อันนี้ร้านอาหาร อันนี้เป็นร้านพิซซ่าอย่างเงี้ยนะ ไอ้ข้าวซอยไก่
อ๋อเรา
เข้าทางไหนวะ ตรงนี้เปล่า แล้ว กูเข้าไม่เป็นไงกูรอมึงเนี่ยโนต <laughs> มีอะไรคิด
ตรงสามารถใช้แทนเงินสดได้เต็มจำนวนเลยนะคะ
ครับ อันนี้
เมล็ดกาแฟที่ร้านเป็นคั่วกลางนะคะ
โคกกลางเหรอเปรี้ยวไหมออกเปรี้ยวนำไหม
มีออกเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะ
เอาเป็นอเมริกาโน่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เอาแบบ ไม่หนาวเท่าไหร่เอาเย็นแล้วกันครับเอา
อเมริกาโน่เย็นนะคะ ปกติที่ร้านไม่ใส่หวานเลยนะคะ
ครับไม่ใส่ก็ได้ครับ
ขนมก็จะมีตามป้ายเลยค่ะ
เอาอันข้างในสุดอัน
เพลนนะคะ
ครับแล้วก็อเมริกาโน่
อเมริกาโน่เย็นเป็นสองค่ะ
เอา อันนี้เป็นเนยเฉยใช่ไหมครับเพลน
ใช่ค่ะ
อ๋อเหลือชิ้นเดียว
มีอีกค่ะ
เอามาอีกชิ้นนึงนะครับ
อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ครัวซองธรรมดาสองชิ้นนะจ๊ะ
เออน่าจะใช่แต่เอาที่มีทาบเนี่ยบอ เฮ้ยมัน
ดีอันนี้แล้วดูมัน
เขากับข้ามไปฟังมึงอ่ะเดี๋ยวเขารอเครื่องดื่มก่อน
อ๋อต้องข้ามแปะ
เราต้องข้ามมัน คือเพื่อนๆครับมันโคตรสวยครับ เฮ้ยเรามาร้านกาแฟนะเว้ยแต่ว่า มาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเว้ย จากตัวเมืองเชียงใหม่
ว่า เวลาหลับมันจะไม่ตก
สัญญาณดังแล้วนะครับ มันบอกว่าให้เราไปเอาได้ เดี๋ยวผมจะลองไฮโซดู แตะใช่ไหมโน้ต
หมดเลย
อ่า
จะเหลือขนม
ครับผม
ค่ะ
โอ้คาซ่า ลาพิน ผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ Coffee and Nature View Help ป่ะ ป่ะ เนี่ยข้ามสะพานไม้ได้ไหมครับ เนี่ยครับ ข้ามสะพานไม้ไหมครับ กาแฟรสชาติโอเคนะครับทุกคน รู้สึกว่ามันแบบสดชื่นนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้กินรสนี้ต้องประมาณช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเช้าอาจจะต้องเข้มกว่านี้หน่อยนึง ก็อันนี้มาลองครั้งแรกนะครับ แก้ว110 บาทนะครับ อันนี้ใช้บัตรที่จอดรถเมื่อกี้นะครับ สามารถที่จะมาเป็นส่วนลดได้เต็มจำนวนนะครับ แล้วก็ครัวซองอันนี้ก็ 80 บาทนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมนะครับ
ครัวซองที่นี่ราคาขั้นต่ำชิ้นละ 80 บาท ส่วนท็อปปิ้งอื่นๆ ราคาก็จะไม่เท่ากันนะครับ ส่วนเรื่องของรสชาติบอกตามตรงถือว่าอร่อยเลยล่ะ ส่วนเรื่องบรรยากาศที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนมาแคมปิ้งริมน้ำตก อากาศเย็นตลอดทั้งวัน ถ้าใครคิดจะมาก็แนะนำเลยครับ
คือเรามองจากตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นน้ำตก ไหลไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะผ่านน้ำ ผ่านตรงสะพานไม้เมื่อเช้า แล้วก็จะมีร้านตรงนี้ครับบรรยากาศวิวดีมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ เดี๋ยวเดินมาอีกฝั่งนะครับ นี่ผมลัดน้ำตกมานะ แต่ไม่มีใครมานะครับ ผมมาคนแรก โอเค สวยมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่ผมนั่งนะครับ กับคุณโน้ตคุณจิ๊บนะครับ วิวก็ ถือว่าสวยมากเลย วิวจากตรงนี้อย่างสวยนะครับทุกคน ถ้ามาก็แนะนำเดินลงมาข้างล่างนะครับ วิวสวยมาก สำหรับที่นี่นะครับ มาสายๆคนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราเดินกลับไปที่นั่งกันนะครับ ก็ สำหรับร้านกาแฟร้านนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะ ผมลองมาชิมดูตอนเช้า ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงนะครับ เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับ เพราะว่า คนเริ่มเยอะเนาะ แต่ตอนเช้าที่เรามาก็ถือว่า แทบจะไม่มีคนเลยนะ เรามาเจ้าแรกเนาะ แล้วก็ได้วิวบรรยากาศที่ดี แต่ถ้าให้ดีก็ น่าจะเก็บเก้าอี้ตอนกลางคืนสักหน่อย ตอนเช้าก็มากางให้ลูกค้า เพราะว่าน้ำค้างมันติดที่เก้าอี้มันนั่งลำบากมากนะครับ ก็แนะนำรีสอร์ทแค่นี้ ส่วนบรรยากาศที่เหลือนะ โห อย่างว้าวเลย เดี๋ยว ยังไงคลิปหน้าผมจะไปร้านกาแฟไหนอีกก็ ลองมาดูนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปแคมป์เนาะ เนื่องจากติดธุระบางประการ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะ หาจุดที่เรา สามารถไปนั่งเล่นนั่งชิลสไตล์แคมป์ให้เพื่อนๆดูนะ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ชมจนถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ